อายเพลิน เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับ
ไม่โทษทีนะโทษทีมีอะไรกันหรือเปล่าหลังบ้านโทษเราเวลา
สวัสดีค่ะฉันสงวนวัชวงศ์ค่ะวันนี้ที่มา วันนี้ได้ ได้มาทำความเข้าใจกันระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าค่ะ วันนี้ได้เข้าใจ ระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าว่า เราต้องไปแนะนำคน แบบไหนทำอย่างไรถึงจะได้ คนเข้ามาแต่เมื่อเช้าก็ลองใช้ระบบดูแล้วค่ะ ว่า ใช้ระบบหนึ่งสองเจ็ดห้าแนะนำเขาเขาบอกว่าพี่พี่ไม่มีเวลาเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีเวลากันอีกเยอะ
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
โอเคเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม อ้าว
เข้าใจอะไรมาก
เข้าใจ
ยืนดีๆตัวเอง
เข้าใจ คือเราต้อง เริ่มการเริ่มต้นต้องสมัคร สี่ร้อยห้าสิบบาท จะได้ยงเหิงขวดเล็กหนึ่งขวดในราคาเก้าร้อย แล้ว ทีนี้ เราก็ต้องทำคุณสมบัติให้ได้ ให้ ให้ตัวเราได้ได้เป็น จี ดี คือมีคะแนน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี แล้วเราก็ ไปแนะนำซ้ายมันหนึ่งคนขวามันหนึ่งคนทุกคนก็ต้องทำเหมือนกันกับเราทำตาม ซื้อสินค้าให้ได้ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เหมือนกันกับเราซ้ายขวาเราก็มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งตัวเราก็ได้ หนึ่งพัน ทีนี้ ใน A ก็ไปแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเหมือนกันใน A ก็ได้ หนึ่งพัน ใน B ก็แนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งใน B ก็ได้ หนึ่งพัน ทีนี้ตัวเรามีซ้ายสองขวาสอง ตัวเราก็ได้ สองพันค่ะไม่ได้หนึ่งพัน
โอเค
จ้า
ครับหมดเวลาครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อถาวรเชลีค่ะ วันนี้ที่ได้มาก็ มีความมั่นใจมากเลยค่ะ ในหนึ่งสองเจ็ดห้าค่ะ วันนี้ก็ได้ เราเริ่มต้น ครั้งแรกเราก็สมัคร สี่ร้อยห้าสิบ จะได้ยาขวดเล็กหนึ่งขวด แล้วเราก็จะซื้อสินค้า ได้ให้ได้แปดร้อยยี่สิบห้า พี วี สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี แล้วเราก็ทำเงิน พูดไม่ได้
เอาครับหัวหน้า
แล้วเราก็แนะนำคนสองคน
เอาสรุปเลยครับสรุปเลย
ก็คือวันนี้ ในเมื่อเราเข้ามาวันนี้เราจะได้ได้อะไรจาก ในระบบหนึ่งสองเจ็ดห้า มีความเชื่อมั่นมากน้อยขนาดไหนครับ
มีเชื่อเชื่อมั่นในความมั่นใจตัวเองนะคะ
เพราะว่าหนึ่งสองเจ็ดห้าก็คือสามารถตีกรอบได้ความสำเร็จในระยะเวลาสั้นๆคุณสมบัติของเราก็คือทำคุณสมบัติครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับในเงื่อนไขของระบบเราก็สามารถเปิดโอกาสคนสองคนนะครับทุกคนก็เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามา ร่วมลงทุนเข้าสู่ระบบผ่านระบบ นะครับ คนสองคนก็ทำเหมือนกัน แล้ว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี มันก็จะไปในแผน twin โดยอัตโนมัติ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในแผน balance ก็จะเหลือ สามพันสี่ร้อย พี วี เพื่อจับคู่จ่ายในแผนรายวัน สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี แรกเข้าในแผน twin เพื่อรับ สองเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ชั้นลึก กี่บาทครับ แปดบาทห้าสิบตังค์ เพราะฉะนั้นเรามีซ้ายขวาก็เท่ากับ สิบเจ็ด บาท มันเหมือนน้อยเพื่อแต่ถ้าเราลงไปชั้นชั้นลึกๆถึง สิบเก้าชั้นหรือ ยี่สิบ ชั้นเราก็ รับ ผลประโยชน์มหาศาลเลยครับคือนี่แผนรายเดือนแต่แผนรายวันเราก็จะจับคู่จ่าย สูงสุดวันละเท่าไหร่ครับ ต่ำสุดก็วันละพัน สูงสุดวันละหมื่นห้านี่ครับคือสิ่งที่เราจะได้วันนี้เพราะฉะนั้นในกรอบแผนรายวัน ไอ หนึ่งสองเจ็ดห้า มันสามารถตีกรอบระยะเวลาสั้นๆสู่ความสำเร็จและสามารถสร้างรายได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะชื่อธนิสรพงแสนปังนะคะ
อ่า
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ ได้มารู้แผนหนึ่งสองเจ็ดห้าที่แบบว่า ชัดขึ้นนะคะ คือแผนรายวันรายเดือน ก็ดีใจที่ตัวเองได้เป็นหัวนะคะ เพราะว่า เราเป็นหัวเรา ต้องพาหางไป เพราะว่าสามเหลี่ยมพีระมิดเราก็ต้องอยู่หัวทุกคนเป็นหัวไม่มีหาง ถ้า เราเป็นหัวพาหางไปความสำเร็จก็จะอยู่ตรงนั้นค่ะ
โอ้สุดยอด
ค่ะ
ถ้าเรา
เออทีเราแล้วทีนี้ทีเราทีเราทีเรา
พระเอกมีคนเดียว
พระเอกมีคนเดียวนะวันนี้
สวัสดีครับ ชายวิทย์พิจารณาครับหนึ่ง อ๋อก็เพิ่งเข้ามาประชุมวันแรกครับ ไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรมากมาย มีอยู่สาม ข้อสั้นๆนะครับ สมัคร สี่ร้อยห้าสิบ ได้ยาหนึ่งขวดเล็ก รอปิดโก ใช้เงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บวกกับค่าสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ เป็นเงิน เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคโอเคสุดยอดมากคนใหม่
ครับ
แล้วทำยังไงต่อไปคะเราถึงจะได้เงิน
ถือว่าพูดได้
อ่าแนะนำเพื่อนสองคนครับ ทำเหมือนกัน ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
ทำยังไงคะ
ทำยังไงจำไม่ได้ครับ
ถ้าทำเหมือนเรา
ถ้าเหมือนเราอ่า
เออ
ได้เท่าไหร่คะ
ได้
เรามีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแล้วเราได้เท่าไหร่คะ
ได้หนึ่งพันครับ
โอ้โหเยี่ยม
สุดยอด
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวคราวหน้าก็มาฝึกกันใหม่นะครับโอเคสรุปเลย
อันนี้ก็ อย่างที่ป้าป้อมบอกนะคะตรงนี้แผนนะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
ปิดโกได้คะแนนเท่าไหร่คะ
โกสามแปดสองห้าครับ
ค่ะ สามแปดสองห้านะแบ่งเป็นกี่แผนคะ
แบ่งเป็นสองแผน
อ่า เก่งมากเปลี่ยนเป็นสองแผนแผนอะไรบ้างคะ
ฮะ
แผนอะไรบ้างคะ
แผนอะไรบ้าง รายเดือนกับรายวันครับ
อ่าเขาแบ่งยังไงล่ะคะ
เขาแบ่งก็สองสองฝ่าย
ดูดูที่นู่นหรือว่าดูกระดาษที่เขียนก็ได้ค่ะอ่า
สองฝ่าย อ่า
ดูบอร์ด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 
ดูดูบอร์ดก็ได้ลูกดูบอร์ดดูบอร์ดง่ายดีอ่า เอาแยกแผนให้ป้าดูหน่อยลูก
ช่วยกันดิป้าสอนก็ต้องช่วยกัน
อ่าป้าสอนช่วยด้วย
อ่าช่วยกันช่วยกันสามพันสามพันแปดร้อยยี่สิบห้านะคะ
เขาแบ่งยังไงลูก
ก็จะมารายวันสามพันสี่นะคะ ก็จะไปสี่ร้อยยี่สิบห้านี่จะไปรายรายเดือนนะคะ คือแผนทวิน ก็เราก็
จับคู่จ่ายยังไงคะได้หนึ่งพัน
จะผู้จ่าย ซ้ายขวาสามพันสี่ ซ้ายหน่วย ขวาหน่วย ก็เราก็รับหนึ่งพันนะคะ ก็มาแผนทวินเหมือนกันนะคะ คือ
อาชีพยังไงคะสี่ร้อยยี่สิบห้าทำไมออกมาเป็นแปดบาทห้าสิบ
ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้แปดบาทห้าสิบนะคะ
อืม
ต่อ สี่ร้อยยี่สิบห้า
ต่อ
นี่ค่ะ
ต่อหนึ่งคน
สองหน่วยเราก็ได้แปด บาท เอ้ย ได้ สิบเจ็ด บาทนะคะ คู่หนึ่งอ่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถ้า
โอ้
ประมาณล้านคู่หนึ่งเราก็ได้พันหนึ่ง
ค่ะโอเก่งมากเลยเข้าใจไหมคะลูกหนุ่ย
อ่ะสรุป ปั๊ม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 สรุปดิ
ความสรุป
ก็ก็คือ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสองเจ็ดห้าของเรานะคะย่อๆก็หนึ่งก็มาจาก ตัวเรานะคะปิดโกสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี นะคะ ส่วนสองก็แนะนำคนสองคนนะคะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะคะ แล้วก็มาแยกตามแผนแผนรายวันแผนรายเดือนนะคะเราก็ได้ตามแผนเลยค่ะ ส่วนสามก็ทุกคนทำแบบเดียวกันนะคะ ก็ทำง่ายๆให้มันเป็นพีระมิดสามชั้นพีระมิด นะคะ ไม่ว่าจะ
ไหนลองยืนที่ดูที่พีระมิดยืนยังไงสามคนอ่ะยืนยังไงอ่าลองยืนที่ดูว่า
อ่า จะเป็นอย่างนี้นะคะพีระมิดค่ะ
อ่ายืนยังไงก็หันหน้าหันหลังเขาหากันเลยหันหลังเขาหากันเป็นพีระมิด
อาหารหลังค่ะหันหลัง
หันหลังหันหลังว่าว่าหันหลังหันหลังไป
เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนเป็นหัว ต่างคนต่างหันหลังหมดเลย
หันหลังหันหลังให้กันหันหลังให้กันเออหันหลังให้กันเออ
ทำยังไงให้เป็นพีระมิดทำให้ทุกคนเป็นหัวหมดทำไงอ่ะ
ทุกคนเป็นหัวหมดเลยนะคะ
อ่าจะเป็นมุม
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะพลิกไปทางไหนหมายเลขหนึ่งก็อยู่ที่คนนั้น
ไหน
นะคะ
ต้อง
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกอ่ะเห็นไหมว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจากทุกคนเป็น
เป็นหัวเป็นหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งของตัวเองนะคะ
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ